สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสาจะมาอ่อมปลาเด้อค่ะ อ่อมปลาใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอมค่ะ ใส่แฟงหรือฟักนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ในพริกแกงก็จะมีกระเทียมหัวหอม ตะไคร้นะคะ พริกแห้งค่ะ ไปชมกันเลยจ้าพี่น้องว่าสิออกมาเป็นแบบใดจ้า ครั้งแรกของสาวสา แกงอ่อมปลาใส่แฟงค่ะ ข้างน้ำค่ะ ใส่พริกแกงลงไปก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ รอน้ำเดือดค่ะพี่น้อง ลงมือทำเลยค่ะ น้ำเริ่มร้อนแล้วค่ะพี่น้อง ในน้ำพริกแกงนี่สาวสาใส่เกลือลงไปแล้วเด้อค่ะ สาวสาทำกับข้าวจะบ่ค่อยใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่แต่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าลงไปค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะพี่น้อง แกงอ่อมแบบบ้านๆ เฮานะคะพี่น้องค่ะ น้ำเดือดแล้วสาวสาเอาแฟงใส่ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เอาแฟงใส่ก่อนค่ะ สาวสาสิใส่ปลาทีหลังนะคะ รอแฟงสุกแล้วก็น้ำเดือดอีกครั้งค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่สาวสาลองแกงอ่อมเบิ่งเด้อค่ะเด้อ หอมห่วยๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้า มาตักเอาคนละถ้วยค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้อง แฟงยังไม่สุกเลยค่ะ โอ้ย น้ำร้อนเดือดๆ เลยค่ะพี่น้อง สาวๆ เนื้อปลาลงไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วสาวๆ จะไม่คนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาจะคาวค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปลาก็เริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะปลา พอสุกแล้วเราคนได้นะคะ ใส่ใหม่ๆอย่าใส่อย่าคนเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ คาวดีขนาด ปลาบ้านเพิ่นค่ะ เอารออีกสักพักจ้า สาวสาใส่ต้นหอมลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ผักชีลาวลงไป ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ คนแฮงก็บ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง ปลาจะมุ่นค่ะ ปลาจะมุ่นค่ะ มันจะบ่เป็นชิ้นจ้ะ นะคะ สาวสาใส่ข้าวคั่วทีหลังประจำเด้อค่ะ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ เพราะว่าเวลาเพิ่นอืดนะ พองโตนะคะ เต็มหม้อเลยค่ะ ข้าวคั่วข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ข้าวคั่วสาวสาก็ตำเองเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ที่นี่ทำเอง อยากกินอะไรก็ทำเองค่ะ ประดิษฐ์เอาค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่ต่างแดน เราอยากกินแบบไหน เราอยากแบบใด เราหาเอาค่ะ เฮ็ดเอาค่ะ สร้างขึ้นเอาค่ะ มันสิเป๊ะคือบ้านเฮาก็บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ ก็มาเอาเด้อค่ะ คนละถ้วยจ้า เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แกงแฟงใส่ไอ้ปลาค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มากินนำสาวสาค่ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า